ค่ะเราในฐานะที่เราเป็นครูนะคะ ก็ต้องมีความเมตตาค่ะ แล้วก็เข้าใจผู้เรียนนะคะ เพราะว่าเด็กทุกคนนะคะไม่เหมือนกันบางคนเขาก็มีปัญหาส่วนตัวนะคะ บางคนก็เรียนช้าค่ะ ในความที่เราเป็นครูเราก็ต้องเข้าใจเด็กค่ะ แล้วก็ปรับใช้แล้วก็ปรับการสอนนะคะ ให้เหมาะสมกับผู้เรียนคนคนนั้นค่ะ เช่นเคยมีนักเรียนที่เขาไม่ส่งงานหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ ก็เลยใช้วิธีในการคุยแบบตัวต่อตัวจนรู้ว่าเขาช่วยที่บ้านทำงานนะคะ ก็เลยทำการแบ่งงานเป็นชิ้นๆค่ะ ให้เขาได้ทำจนทำให้เขาได้ทำงานได้นะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ครูที่ดีนะคะจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งคำพูด การกระทำและก็วินัยค่ะ เช่น การตรงต่อเวลา การแต่งกายสุภาพ การประพฤติดีต่อหน้าศิษย์ค่ะ แล้วก็ เพราะว่าเด็กค่ะมักจะเลียนแบบคุณครูที่เขาเคารพค่ะ ค่ะ ส่วนการนำไปใช้จริงอะค่ะดิฉันนะคะจะพยายามรักษาคำพูด ตั้งใจสอน และพูดกับเด็กๆอะค่ะด้วยความสุภาพทุกครั้ง ขอบคุณค่ะ